สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าทางกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยชอบเคลมอะไรของเราหลายๆอย่าง แล้วก็หาว่าเราก๊อปล่าสุดนะครับก็เป็นเรื่องของเวที Miss Grand Cambodia ซึ่งทางผู้ประกวดเนี่ยเขาเอาชุดที่มันเป็นดีไซน์ของคนไทยเอาไปใช้โดยที่ไม่ได้ขอด้วยนะครับ ไม่ได้ขออนุญาตหรือว่าอะไรแต่อย่างใดทำให้เจ้าของดีไซน์ เจ้าของการออกแบบครั้งนี้ถึงกับตัดพ้อเลยทีเดียวนะครับว่าแหมเอาอย่างนี้อีกแล้ว เพราะเขาออกแบบไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็จะสังเกตว่ามันมาในลักษณะเดียวกันเลย คือในภาพดีไซน์เนี่ยมันจะดูสวยนะครับ แต่ว่าเรื่องการตัดเย็บนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยคือตั้งใจแล้วก็จงใจเลียนแบบแน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับก็ให้ดูชัดๆดูนะครับ <laughs> คือของถ้าเป็นคนไทยดีไซน์แล้วคนไทยออกแบบเองเนี่ยน่าจะทำได้แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฝีมือตัดเย็บอะไรของคนเขมรอาจจะไม่ได้นะครับ เอาดีไซน์ไปแต่ว่าตัดออกมาแล้วมันดูแปลกๆนิดนึง แน่นอนนะครับมันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เขาชอบเอาของไทยไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายไทยนะครับแหมเอาไปเปิดเรียนเป็นล่ำเป็นสันแล้วก็เป็นบอกว่าของตัวเองแล้วก็เอาไปใช้ในการทำสร้างไปตกแต่งลวดลายของ โบราณสถานหรือของวัดบ้านเขาประมาณนี้ แล้วคนนี้นะครับผู้เข้าประกวด Miss Grand กัมพูชา Miss Miss Grand Cambodia เนี่ยเอาชุดของดีไซเนอร์ไทยเอาชุดที่คนไทยออกแบบไว้ไปใช้ เจ้าของผลงานก็ได้ออกมาโพสต์นะครับว่าผลงานที่ออกแบบไว้เมื่อปีที่แล้ว แต่วันนี้ถูกนำไปตัดใส่บนเวที Miss Grand Cambodia โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเรา จากที่เห็นนี่ไม่ใช่ความบังเอิญหรือแรงบันดาลใจ นี่คือก๊อปปี้ทั้งลายปักการเล่นสี pattern ของชุด ต่างกันแค่ไม่ได้ปักกระโปรง มีการติดต่อตัวนางงามไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับใดๆทั้งสิ้น เหนื่อยจะมองคนประเทศนี้ในแง่ลบนี่ไม่ได้เหมารวม แต่วันนี้เจอกับตัวอีกแล้ว งานนี้ใช้สมองใช้ไอเดียคิดกว่าจะออกมาเป็นภาพแต่ถูกนำไปใช้แบบละเมิดเหนื่อย <laughs> คือคนออกแบบความคิดสร้างสรรค์หรืออะไรเนี่ยเขาให้คุณค่านะครับ แต่ว่าใครมาเลียนแบบมันก็เท่านั้นเอง ดังนั้นใครที่เป็นต้นฉบับหรือเป็นผู้ที่สร้างสรรค์คนแรกเนี่ยมักจะ อ่าก็คือเขาก็จะสามารถออกแบบอะไรได้เรื่อยๆนะครับ มักจะได้ได้รับการยอมรับในฝีมือมากกว่า เพราะเขาจะรู้ว่าควรจะยังไง ต่อให้ใครมาแอบออกแบบหรืออะไรนะครับ เขาก็จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ แน่นอนว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ได้ติดต่อแล้วก็พยายามที่จะคุยด้วย <laughs> แต่ว่าบุคคลคนนี้นะครับที่เป็นผู้เข้าประกวดก็ไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้อะไรแต่อย่างใดแหมต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ